ใจยังขอแก่ไปติดมอคอน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดหน่อใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนา ส่องเบิ่งอยู่เด้อ
เขาหนู ร้องเหมือนโกรธไม้ลำโพงไงไม่รู้ เบื่อแล้วนะ เดินตามเจ้าของห้องเสียงนะ ไม่ต้อง อย่าไปเอาโพงอย่าไปเอาโพงอย่าเอาไปเอาโพงลูกให้เพื่อนออกมาให้เพื่อนออกมาข้างเดินออกไปเดี๋ยวเพื่อนเดินออกไปอีก
เออโอเคช่วงนี้อากาศแห้งร้อน เจ้ไม่ได้มวนดึกมากับสวิตเดอร์เลย
ไม่ใช่ฮอนเลย
คนร้อนเลย
ไม่ต้องตะโกนใส่ไม้
Yeah, bro. ทำอะไรอยู่
ร้อนครับพี่
เฮ้ยร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มีบั้งไฟไหมขอผม
ได้ ผมมีนะครับ
3 2 1
บุญบั้งไฟเดือนหก ไม่มีระบบด้วย
โอ้ยครับ
โอ้เทวดา
ใครเรียกข้ามาวะ
ผมเขา
ใคร ข้าถามจริงพวกแก ทำบุญบั้งไฟในแค่นี้มันจะไม่ได้อะไร
ได้ฝนไง
ไม่เป็นไร ข้ามีอยู่สองคำถามแต่ก่อนอื่นพวกเจ้าเรียกข้ามาทำไม
ขอฝนเขา
ขอคนเหรอ
โอ้โห
ตามนั้น สองคำถามก็คือคำถามแรก เจ้า
อธิบายครับพี่
ใช่เหรอไม่เป็นไร เจ้า คำถามแรก ข้าชื่อว่าอะไร
ราชินีเฉาก๊วยครับ
อุ้ย ไม่ใช่โอกาสที่สอง
เฮียแน่ครับ
ถูกต้องพญาแถน คำถามที่สองนะคำถามที่สองเจ้าเฮ้ย ครับขอฝนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปทำอะไร
ทำนาครับ
นาอะไร
นาฟาร์มครับ
นาฟาร์มจัดไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาสุดๆในการบุญบั้งไฟเดือนหกเด้อ Everybody!
ตกมาปีนี้คือแรงแค่น้อน้ำฝนน้ำบ่อยากหอมไปนะ เฮ็ดจังใดวะ คนจังสี
จำแน่สู้
เสื้อไผ่เปียกเสื้อไผ่เปียกเสื้อไผ่เปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาใส่หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงไอ้ต้มไข่เปียกต้มไข่เปียกต้มไข่เปียกเสื้อไผ่เปียกเสื้อไผ่เปียกเสื้อไผ่เปียก
เฮ้ย ฝนตกแล้ว ถ้าเป็นเส้นเล็กไม่ได้เลยนะ เส้นเล็กร้องไปตกทุกครั้งเลยนะ
มาเดี๋ยวเข้า Let's go ยังไม่จบครับ
ยังไม่ได้ว่าอะไรครับผม
ครับ
ยังไม่ได้ว่าอะไร
ปาบาลาปาบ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 า บาบา